ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมได้มาทำการทดลองขับนี่เลยครับ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รุ่นแรกเลยนะ ที่เป็น feeling การขับแบบรถมอเตอร์ไซค์เลย แต่ว่าขับเคลื่อนด้วย มอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าย Yamaha นี่คือ All New Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง อ่าแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นรุ่นแบบ prototype นะ เป็นรถต้นแบบเอามาทดสอบครั้งนี้เสร็จถึงจะเอาไปพัฒนาแล้วก็เปิดตัวในเวอร์ชันจำหน่ายจริง ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ จะขับดีขนาดไหนดีไซน์รูปลักษณ์หน้าตารายละเอียดการชาร์จไฟเป็นอย่างไรขับได้ไกลขนาดไหนวันนี้มีคำตอบให้ทั้งหมดครับ สำหรับรูปลักษณ์และดีไซน์บอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆนะครับ อันนี้เป็นตัวต้นแบบนะ ตัวจริงผลิตออกมาขายจริงผมว่าก็มาในทรงนี้แหละ คือเขาปล่อยให้เราเอามาทดสอบแล้วเอามาขี่แล้วนะครับเนี่ยดีไซน์รูปลักษณ์เนี่ยดูโดดเด่นล้ำสมัยแล้วก็แฝงไว้ด้วยเทคโนโลยี ที่โดดเด่นมากมายนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยมุมมองด้านหน้าเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับระบบไฟที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟต่ำเนี่ยจะส่องสว่างด้านขวาเป็นไฟแบบหลอดกลมๆนะครับ แล้วก็ไฟสูงอยู่ด้านซ้าย ไฟเลี้ยวเป็นก้านกระสุนแบบนี้นะก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน มีไฟ Daytime Running Light ที่มุมมองด้านหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของจุดชาร์จไฟ จุดชาร์จไฟจะอยู่ด้านหน้าเลย วิธีการทำงานก็ง่ายๆ บิดกุญแจไปครับ แล้วกดปึ๊กกดชาร์จตรงนี้นะเด้งออกมาแล้วนะครับนี่จุดชาร์จไฟใช้งานง่ายมากๆ คุณสามารถ เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลย มีตัวชาร์จติดใต้เบาะมาให้ด้วยนะครับ ระบบการชาร์จไฟของเจ้า Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเขารองรับการชาร์จเนี่ยสามรูปแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเลยก็คือแบบ Fast Charge นะครับ ก็จะชาร์จเร็วครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจากแบตเตอรี่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนอีกหนึ่งรูปแบบครับก็จะเป็นแบบ normal charge นะครับ ก็จะชาร์จใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ จากแบตเตอรี่ ศูนย์ เนี่ยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็แบบที่สามครับจะเป็นเครื่องชาร์จติดตัวมานะก็จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้เราสามารถเนี่ยไปเสียบชาร์จที่ไหนก็ได้เหมือนคล้ายๆกับมี power bank เคลื่อนที่นะครับแต่ระยะเวลาในการชาร์จอาจจะนานสักนิดนึง สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจากศูนย์เนี่ยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราขับเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเดินทางไกลๆเนี่ยเราก็เอาตัวจุดชาร์จตรงนี้ไปเสียบปลั๊กที่อื่นได้นะก็พอก้อมแก้มนะครับแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์แบบรถไฟฟ้าแบบนี้ส่วนมากแล้วเขาก็เน้นใช้ในเมืองระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมากนะขี่ไปทำงานเช้าเย็นกลับแล้วกลับมาชาร์จไฟที่บ้านมันเหมาะกับลักษณะการใช้งานแบบนี้มากกว่าไหนๆก็พูดถึงนะครับระยะทางที่ขับแล้วนะครับหลายคนคงสงสัยว่าเจ้า Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ระยะทางการขับขี่เนี่ยไกลที่สุดเนี่ยกี่กิโลนะครับบอกเลยตัวเลขกลมๆเลย ชาร์จไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถขับขี่ได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณอยู่แล้วแหละนะครับหนึ่งร้อยกิโลไปทำงานเช้าเย็นกลับกลับมาชาร์จไฟที่บ้านอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของขุมพลังนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอีกนั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถไฟฟ้าสกูตเตอร์ EV แบบนี้ขี่ได้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีโหมดการขับขี่เนี่ยให้เลือกใช้งานเนี่ยสามโหมดด้วยกันนะครับก็จะมี normal นะครับมี power แล้วก็มี eco ก็จะมีการปรับขุมพลังของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่แตกต่างกันนะโดยในโหมด power เนี่ยในส่วนของแรงบิดเนี่ยจะมาเต็มเลยนะรู้สึกจะอยู่ที่ สามสิบจุดสอง นิวตันเมตรประมาณนี้นะครับซึ่งทั้งโหมด power แล้วก็โหมด normal เนี่ยจะแตกต่างกันที่ แรงบิดที่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันตัดการทำงานของตัวชุด ส่งกำลังออกไปนะครับแรงบิดต่างกันแต่ว่าความเร็วสูงสุดของทั้งโหมด power แล้วก็โหมด normal เนี่ยเท่ากันแต่ถ้าคุณใช้โหมด eco ในการขับขี่นะครับก็จะเน้นการขับขี่ที่ประหยัดในส่วนของแรงม้าและก็แรงบิดเนี่ยจะถูกตัดออกไปแล้วก็ความเร็วสูงสุดในโหมด eco เนี่ยจะถูกล็อกเอาไว้ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นอ่านี่ก็แจ้งไว้ทราบเลยกระเถิบมาในส่วนของดีไซน์นะครับนี่คอนโซลนี่เปิดได้นะนี่เก็บกุญแจเก็บของนะครับเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ฝั่งนี้จะมีจุดเสียบ power outlet ด้วยนะก็เอาจุด อะแดปเตอร์มาแปลงเป็นจุดเสียบ ยู เอส บี เพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็ระบบกุญแจเป็นแบบลูกบิดเตาแก๊สนะครับพกกุญแจติดตัวไว้ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับประกับแฮนด์นะครับต่างๆเนี่ยมีสวิตช์นะครับสามารถเลือกปรับตัวหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่เป็นแบบ Full Digital ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ อ่าเมนูที่เป็นเปิดปิด traction control ได้แล้วก็การแสดงบนหน้าจอนะครับก็จะมีพลังงานแบตเตอรี่ที่เหลือนะครับระยะทางที่สามารถขับขี่ต่อไปได้นะครับเวลาความเร็วเป็นมาตรวัดดิจิตอลนะครับไฟแสดงสถานะ เอ บี เอส ตรงนี้มีมาให้ครบหมดเลยแล้วก็โชว์โหมดการขับขี่ด้วยว่าคุณขับอยู่ในโหมดไหนนะครับปุ่มโหมดปรับโหมดนี่อยู่ที่ประกับแฮนด์ด้านขวานะตอนจอดคุณก็สามารถกดปรับได้เลยสามโหมดนะครับแล้วก็พิเศษครับ นี่มีปุ่มเกียร์ อาร์ เอาไว้ทำไมเอาไว้ถอยหลังนะครับตรงนี้ถอยอัตโนมัตินะกดตัว อาร์ ค้างไว้ปุ๊บกระพริบที่หน้าจอปุ๊บกดคำว่าโหมดตัวรถจะถอยหลังให้เองคุณไม่ต้องเอาเท้าไปไถไถไถถอยแล้วนะคุณกดโหมดตัวรถมีเกียร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับอันนี้เจ๋งมากนะเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามันต้องใส่เฟืองที่เอาไว้เข็นถอยหลังได้แล้วก็ข้อดีเลยคือถ้าคุณจอดอยู่บนเนินอ่ะหัวทิ่มลงเนินแล้วคุณต้องการเข็นถอยหลังเนี่ย คุณสามารถใช้เกียร์ อาร์ แล้วกดโหมดถอยหลังได้เลยนะครับแรงของมอเตอร์เนี่ยมันมีมากกว่า มันมันใช้งานง่ายกว่าเราเข็นถอยหลังขึ้นมาเออใช้คำนี้เลยเมื่อกี้ลองแล้วถือว่าจ๊าบมากนะครับอ้าวเบาะนั่งนะครับก็เป็นแบบตอนเดียวยกระดับผู้ซ้อนท้ายนะครับมีมือจับผู้ซ้อนท้ายมาให้ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็บังโคลนท้ายก็จะเป็นแบบกันดีดแบบนี้นะถือว่าโอเคละรูปลักษณ์ดีไซน์ผมเชื่อว่าทุกคนชอบหมดนะครับเห็นปุ๊บว้าวแน่นอนสวยนะครับระบบเบรกที่ให้มาก็ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังให้มาครบเลย และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของเจ้า Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง ที่เรานำฝากกันในวันนี้นะครับซึ่งบอกเลยนี่ถือเป็นครั้งแรกของผมนะที่ได้มาทดลองขับเจ้า Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง คันนี้บอกเลยว่าประทับใจนะครับก็ต้องรอแล้วกันเพราะตอนนี้มันเป็นตัว prototype นะครับยังไม่ได้ทำขึ้นมาขายจริงๆนะเป็นตัวทดสอบนะครับแล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลจากการทดสอบของเราเนี่ย เอาไปส่งให้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อพัฒนาออกมาให้ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าประเทศอื่นๆที่เขากำลังส่งไปทดสอบอยู่ณเวลานี้นะครับตอนนี้รถทดสอบที่ส่งมาที่ไทยเนี่ยมีอยู่แค่เพียงสี่สิบคันเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราทำการทดสอบอะไรเสร็จเก็บข้อมูลกันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งไปพัฒนาในเวอร์ชั่นจำหน่ายจริงหรือว่า production เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นกันอีกทีนะครับส่วนราคาจำหน่ายหลายท่านก็คงอยากทราบนะครับแต่ผมก็ไม่สามารถบอกได้แต่ให้เดาเล่นๆยังไงก็น่าจะเกิน หนึ่งแสน บาทนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากค่าย Yamaha แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะวันที่เปิดตัวอาจจะเป็นปีหน้าหรือสองปีข้างหน้าราคามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอาจจะถูกลงนะครับด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอาจจะได้ขับเจ้า Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทก็เป็นได้นะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีแต่ส่วนตัวแล้วโดยภาพรวมต้องบอกว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่อยากได้เจ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับคือคือ เป็นเหมือนรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเลยเพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องเติมน้ำมันแค่กลับบ้านชาร์จไฟเท่านั้นจะไม่เหมือนรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่แบบรุ่นอื่นๆที่เอาไว้วิ่งใกล้ๆใช้ส่งของอะไรไม่ใช่นะครับอันนี้คือใช้งานได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่ไม่ได้ใช้น้ำมันเสียบปลั๊กชาร์จไฟก็เท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ